ตระกูลมหิดลไม่ได้เกิดมาเพื่อครองบัลลังก์ หากแต่ถูกประวัติศาสตร์ผลักดันให้ยืนท่ามกลางพายุ นี่คือโศกนาฏกรรมแห่งราชวงศ์ที่เริ่มจากการไร้ตัวตน จุดสูงสุดของอำนาจ แต่ยังคงรอบล้อมไปด้วยเงามืดของการเสียสละ ความตายและความไม่แน่นอน
มีพระชนมายุ สิบสาม พรรษา พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน สิบเอ็ด พรรษา มีพระอนามัยดีแข็งแรงว่องไวทั้งสองพระองค์ การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น เป็นผลให้ปรากฏว่า คนไทย ยังจงรักภักดีในพระราชวงศ์จักรีไม่เสื่อมคลาย แม้ว่า ตามระบอบประชาธิปไตย อธิปไตยจะเป็นของประชาชน ไม่เป็นของพระมหากษัตริย์แล้ว